ครับ สวัสดีครับ ชื่อพี่ดัดดี้ครับผม
ชื่อใบเฟิร์นค่ะ
ชื่อจ๊อบครับ
พี่ชื่อเอิญนะคะ
ชื่อฟานะคะ
ชื่อพริมนะคะ
วาค่ะ
ชื่อลลิสาทาแก้วค่ะ
โมจิค่ะ
ผมสมบูรณ์ครับผม ผมอาหาวครับ
ใช่ก็ปัจจุบันทำงานอยู่ที่หาดใหญ่เกี่ยวเรื่องการตลาด ซี อาร์ เอ็ม ใช่ก็มีการใช้ภาษาจีนภาษาอังกฤษ และก็เรื่องการตลาดออนไลน์ด้วย
ตอนนี้ทำอยู่ที่ Exxon Mobil ครับ เป็น Customer Service
ไอ้นี้ทำงานค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจค่ะ บริษัทวันเทคกล่องหยอดเหรียญค่ะ เป็นเจ้าของธุรกิจร่วม
ที่บริษัท Focus Media Thailand ค่ะ ตำแหน่งที่พี่ทำก็คือเป็นตำแหน่ง เอช อาร์ แอล ดี ค่ะ
ตอนนี้ก็ทำงานอยู่ที่บริษัทไมเดียค่ะ เป็นตำแหน่งกราฟิกค่ะ ก็จะได้ใช้ภาษาจีนคุยกับเจ้านายคนจีนด้วยค่ะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ในบริษัทลูฟทันซ่าเซอร์วิสไทยแลนด์ค่ะ ตำแหน่ง Baggage Service Center ค่ะ
ปัจจุบันทำงานอยู่ที่บริษัท เจ ไอ ซี International Logistics ค่ะ ก็ทำในตำแหน่ง Customer Service ค่ะ
ตอนนี้ทำงานอยู่ที่บริษัทโตชิบะคอน sumer เป็นแผนกจัดซื้อ sourcing ค่ะ
ทำงานที่บริษัทฮัสสันอยู่ที่ระยองค่ะ เป็นแผนก marketing
เอ่อตอนนี้ อยู่ Ion Automobile Manufacturing Thailand ครับผม ตอนนี้ทำอยู่เป็นเอ่อ Quality Technical Engineer ครับผม
ขอแสดงความยินดีกับพี่ๆบัณฑิตทุกคนด้วยนะคะ